ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานโครงการสัมมนา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพข้าราชการ ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ข้าราชการตำรวจ ระดับรองผู้บังคับการ สารวัตร ที่ได้รับการแต่งตั้ง วาระประจำปี 2563 ในสังกัดตำรวจภูธรภาค 5 จำนวน 610 นาย พร้อมให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน